สวัสดีครับ พบกับหมอไปนะครับ ที่ Amara Clinic สาขาราชพฤกษ์นะครับ วันนี้มา LIVE เคสดึกนิดนึงนะครับ เป็นเคสผู้หญิงไทยสูงอายุ สี่สิบห้า นะครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า น้ำหนัก หกสิบสอง ก็คนนี้ค่อนข้างตัว อาจจะสูงก็มีโครงร่างใหญ่นิดนึง เดี๋ยวเคสนี้เล่าให้ฟังก่อนว่าเคสเนี้ยเคยมาดูดไขมันกับหมอแล้วนะครับ ก็คือมาดูดขานอกขาในนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เลยอยากกลับมาดูด ท้องเอวแล้วก็แขนคือวันนี้ดูดสามจุดนะครับ ท้องเอวแขนแล้วก็ดูดตรงสะโพกไปด้วยนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวหมอให้ดู LIVE ท้องกับเอวนะครับ เคสนี้เนี่ยใช้เป็น Vaser นะครับดูดทิ้งนะ Vaser Smooth สองจุดสอง นะครับดูดทิ้งก็ เฉพาะท้องกับเอวนะครับ ดูดออกมาได้เท่าไหร่เอ่ย สองพันหก สองพันหกร้อยซีซีเลยเฉพาะแค่ท้องกับเอวนะครับ ไม่รวมแขนนะถ้ารวมแขนด้วยในเคสนี้ก็สามลิตรกว่าเลยนะครับ โอเค แล้วก็เคสนี้เป็นดมยานะครับ ก็ไม่เจ็บเลยระหว่างทำนะ ใช้หมอวิสัญญีแพทย์นะครับ แล้วก็ ไม่เจ็บ โอเค อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรูป before อีกทีหนึ่งนะครับ เนาะ อันนี้นะครับ เคสนี้ก็ คือคนนี้ต้องบอกก่อนว่ามีปัญหาทั้งสองอย่างนะ มีทั้งเรื่องของไขมันสะสมที่ใต้ชั้นผิวหนัง แล้วก็มีผิวหนังที่ค่อนข้าง เอ่อย้วยหย่อนไม่กระชับด้วยนะครับ เคสนี้เนี่ยหลังดูก็อาจจะต้องใส่กระชุดกระชับนานหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูก่อน มีไขมันพอกตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ไขมันที่ตรงท้องเนี่ย <coughs> ท้องล่างนี่เยอะเลยนะครับ ให้ดูด้านข้างนะ มีเอวตรงนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ที่เขากังวลนะครับ คือมีตรงสะโพกเนี่ยค่อนข้างใหญ่ด้วยนะครับ แต่ว่าเคสนี้ดูดขาไปแล้วนะครับ ขาก็ตรงสมใจเลยนะ อ่า ให้ดูด้านข้างอีกทีหนึ่ง <coughs> ก็มีท้องตรงนี้หนาเลยนะครับ ท้องล่างก็เยอะเลย แล้วก็จะเห็นเอวตรงนี้ค่อนข้างหนานะครับ อยากจะเก็บตรงนี้ออก นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูรูป before แล้วก็ after หลังทำทันทีเลยนะครับ อ่า ให้ดูมุมตรงก่อนนะครับ เห็นเนาะ นี่ ผิวหนังก็ดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็เอวเนี่ย คอดเลยนะครับ โอเค แล้วก็ให้ดู ตรงด้านข้างเนาะ เอล เอส เนาะ จากตรงนี้นะครับ ที่มีเยอะๆเนาะ โอเค ดูไหมเห็นเอวคอด เอล เอส เลยสวยงามนะครับ อ่า เห็นไหมครับ แนวนี้สวยงาม แล้วก็ให้ดูอีกแนวนึงนะครับ ให้ดูด้านข้างด้านข้าง ด้านข้างเคนี้ครับท้องก็แบนราบไปเลยเนาะ โอเคครับ อ่ะถ้าเกิดว่า ใครที่ก็รูปร่างประมาณนี้สูงประมาณนี้สัดส่วนประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้องการจะปรึกษาดูดไขมันนะเข้ามาปรึกษาได้เลยนะครับปรึกษาฟรีนะครับโอเคก็เดี๋ยวเคสนี้เรียบร้อยละเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้หมอลาไปก่อนนะครับไว้ถ้ามีเคสไหน เคสน่าน่าสนใจอย่ามาไลฟ์ฟังนะครับบ๊ายบาย